สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยกันเช่นเคย ในเรื่องของดวงชะตาในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตานะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลหรือชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนตุลาคม 2564 ซึ่งบุคคลที่เกิดในราศีตุลนี่นะครับคือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่ 3 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิก วันที่ 18 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลวันที่ 21 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีตุลวันที่ 30 ดาวพุธย้ายเข้าราศีตุลดาวเกตย้ายเข้าราศีเมถุนและวันที่ 31 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนูซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งมหาจักรก็คือดาวศุกร์เกษตรก็คือดาวเสาร์ ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสและดาวราหูส่วนเป็นปะก็คือดาวอังคาร นะครับซึ่ง ก็มีข้อยกเว้นสำหรับชาวราศีตุล ดาวอังคารให้คุณแก่ ชาวราศีตุลนี่นะครับในตำแหน่งนรเกณฑ์ดาวอาทิตย์ก็ให้คุณ แก่ราศีตุลในตำแหน่งนรเกณฑ์เช่นเดียวกัน ซึ่งดาวที่มีลีลาการโคจรย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้ในเดือนนี้จะส่งผลต่อชาวราศีตุลยังไงนั้นเรามาพูดมาคุยกันในด้านแรก ดวงการเงินของชาวราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 2564 ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอังคารนี่นะครับในช่วงนี้ก็สถิตในภพวินาศในราศีกัน จนถึง วันที่ 20 ตุลา นะตรงนี้ก็จะส่งผลให้รายได้ที่เข้ามาก็มักจะมีรายจ่ายเพิ่มเข้ามาด้วยหรือทำอะไรในช่วงนี้ก็มักจะประสบปัญหาในเรื่องของเงินทุนหรือการลงทุนก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่อยู่ในสภาวะขาดทุนนี่นะครับ หรืออาจจะมีคนมาหยิบมายืมในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับแต่หลังจากวันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะดีขึ้น เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับโคจร กุมลัคนาของตัวท่านเองและในเรือนการเงินก็มีดาวเจ้าเรือนมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์โคจรสถิตกุมภพการเงินของท่าน นะครับจะส่งผลให้การเงินมีความโดดเด่นขึ้นมานะการเงินมีความโดดเด่นขึ้นมามากกว่าช่วงที่ผ่านมาการเงินมีความคล่องตัวขึ้นคนที่ประกอบอาชีพทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวจะมีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้น การพูดคุยการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนี่นะครับชาวราศีตุลก็มักจะได้เปรียบอยู่เสมอ และในช่วงนี้ ท่านจะคิดจะทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรขึ้นมา ทำมาค้าขาย นะครับ ก็มีความโดดเด่นซื้อง่ายขายคล่อง มีความคล่องตัว นะครับ ทำมาค้าขาย สร้างธุรกิจก็มักจะประสบความสำเร็จตามที่ท่านคิดตามที่ท่านปรารถนาโดยรวมถือว่าดวงการเงินดีขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นหลายเท่าตัว ส่วนในเรื่องของโชคลาภดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวอาทิตย์โคจรสถิตในภพวินาศจนถึงวันที่17ตุลาคมตรงนี้จะส่งผลให้ โชคลาภหรือลาภผลนะครับที่จะเข้ามาก็ไม่ค่อยมีหรือมีเข้ามาก็มาแบบผ่านมือโดยส่วนใหญ่แล้วโชคลาภนี่นะครับจะหายไปหรือสูญเสียไปนี่ก็เพราะว่าความประมาทของตัวท่านเอง และในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงนี่นะครับเขาอาจจะ นำมาซึ่งความเดือดร้อนนำมา ซึ่งโทษภัยให้กับท่าน และหลังจากวันที่18ตุลาคมเป็นต้นไปดาวอาทิตย์โคจรสถิตกุมลัคนาของท่าน จะส่งผลให้โชคลาภเริ่มมีเข้ามานะโชคลาภเริ่มมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมออุปสรรคที่เข้ามาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะคิดจะทำสิ่งใดก็มักจะประสบความสำเร็จดังใจคิดดังใจปรารถนาการลงทุน ในหุ้นหรือการทำในธุรกิจกิจการต่างๆก็มักจะนำมาซึ่งลาภผลนำมาซึ่งกำไรนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับตัวท่านเองอันนี้คือดวงในเรื่องของโชคลาภและการเงินก็จะประมาณนี้ ต่อมา ด้านที่2ดวงในเรื่องของการงาน ดวงการงานของชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ การงานการประกอบอาชีพของท่านโดยส่วนใหญ่แล้ว ชาวราศีตุลในเดือนนี้จะต้องอยู่เบื้องหลัง ทำงานอยู่เบื้องหลังทำอะไรที่เปิดเผยอยู่เบื้องหน้าไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จ อยู่เบื้องหลังค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆวางแผนค่อยๆดำเนินการไปจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับหรือบางคนบางท่านกำลังคิดที่จะเปลี่ยนงานอยากย้ายงานก็พอที่จะมีจังหวะมีโอกาสนะให้ท่านได้ขยับขยายเปลี่ยนแปลง และในช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวกุมภพการเงินตรงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีตุลนี่นะครับจะคิดจะทำอะไรนี่ท่านจะนึกถึงเรื่องอะไรเป็นสำคัญก็คือเรื่องเงินเป็นสำคัญ จะคิดจะทำอะไรขึ้นมาอันดับแรกท่านจะนึกถึงเรื่องเงินเป็นสำคัญจะไปหางานจะเปลี่ยนงานจะนึกถึงว่าให้ผลตอบแทนมากไหม ให้เงินมากกว่า สิ่งที่ทำอยู่ไหม นะครับอันนี้คือ จะเห็นความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งการติดต่อสื่อสารการประสานงานการทำมาค้าขายเนี่ยนะครับแน่นอนว่าซื้อง่ายขายคล่องมีความคล่องตัว นะครับมากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาโดยรวมก็ถือว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถประคับประคองไปได้ในระดับหนึ่ง นะครับมีปัญหาเข้ามาก็ค่อยๆแก้กันไปนะสำหรับดวงในเรื่องของการงานของชาวราศีตุล ต่อมาท้ายสุดท้ายเป็นดวงในเรื่องของความรัก ดาวเจ้าเรือนความรักหรือดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวอังคารสถิตในภพวินาศในช่วงวัน ในช่วงนี้จนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี่นะครับ ตรงนี้จะส่งผลให้คนที่มีครอบครัวมีคู่ครองมีคนรักแล้วก็อาจจะมีปัญหาคู่ครองไปไปมามาจะไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยพูดค่อยคุยกันสักเท่าไหร่นะ และให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนหรือมีคู่สัญญา ตรงนี้ให้ระมัดระวัง เขาอาจจะนำมาซึ่งความโชคร้ายการขาดทุนการหมดตัว นะหรือท่านอาจจะหมดตัวเลยก็ได้นะครับ หรือบางคนบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของคนรักในเรื่องของคู่ครอง เพิ่มเข้ามา แต่หลังจากวันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับดาวอังคารโคจรสถิตกุมลัคนา ดวงความรักของท่านจะดีขึ้น มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกับคู่ครองกับคนรักไปไหนมาไหนก็มักจะไปด้วยกันแล้วครับ คอยเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันทำมาหากินร่วมกันและประสบความสำเร็จ ในช่วงนี้ใครที่ลงทุนลงแรงกับคนอื่น หรือร่วม ทุนกับคนอื่น นะครับ ก็มักจะประสบความสำเร็จมีความราบรื่น ส่วนคนโสด ก็มีโอกาสได้พบได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ แต่เขาเหล่านั้นนะครับที่เข้ามาก็มักจะเป็นคนที่มีภูมิหลัง หรือเป็นพวกพ่อม่ายแม่ม่ายหรือบางคนบาง ท่านเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นคนรักเก่าหรือแฟนเก่ากลับมาขอคืนดีกลับมาขอมีความสัมพันธ์ด้วย แต่คนโสดนะครับก็มีข้อควรระมัดระวังนิดนึงนะ ในเดือนนี้ เพราะคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ในช่วงนี้เขาเข้ามาเพราะในเรื่องของผลประโยชน์ นะครับ เข้ามา เพื่อหวังในเรื่องของผลประโยชน์กับตัวท่าน ตรงนี้ก็ขอให้ระมัดระวัง นะครับ อันนี้คือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปของชาวราศีตุลย้ำว่าโดยภาพรวมโดยทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สุดท้ายนี้ ก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง จะคิดจะทำสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา บุญที่ทำกรรมที่ก่อบุญที่ท่านสะสมมาบารมีที่ท่านสะสมมา ก็ดลบันดาล ให้ท่าน ประสบความสำเร็จ มีทิศทางการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ